ที่จังหวัดอำนาจเจริญกันแน่นะครับ เชิญชวนพี่น้องประชาชนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกราบขอพรกันนะครับ และก็เลือกซื้อสินค้าของกินของใช้ในงานงิ้วประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่ศาลเจ้าปู่อำนาจเจริญตำบลบุงอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับได้ร่วมพิธีไหว้ศาลเจ้าปู่อำนาจเจริญเนื่องในโอกาสการจัดงานแสดงงิ้วประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานนี้จัดทุกปีแต่ปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับ เพื่อให้ชาวอำนาจเจริญได้ร่วมความสนุกสนานผ่อนคลายไปม่วนกันแบบนี้ครับ โดยได้จัดให้มีการแสดงงิ้วทั้งภาคภาษาไทย และภาคภาษาจีนนะครับ เป็นการแสดงเชิดสิงโตไหว้ตีจูเอียะนะครับ การประมูลสิ่งของ การจำหน่ายสินค้า นอกจากนี้ก็มีอาหารเจให้กินฟรีนำสำหรับนักท่องเที่ยวและก็ผู้ที่สนใจสามารถที่เข้าร่วมสักการะขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกซื้อสินค้าของกินของใช้ในงานแสดงงิ้วประเพณีกันได้ ที่ศาลเจ้าปู่อำนาจเจริญ ตำบลบุงอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ มื้อนี้จัดเป็นมื้อสุดท้ายครับ